สวัสดี นักเรียนทั้งหลาย นะนักเรียนชั้นม สาม อี พี ที่หกแล้วครับ ซึ่งครูบอกข่าวดีว่าเป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องนี้แล้วนะแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะครับก็ เรื่องที่เรียนไม่ทันเราก็จะยกยอดไปในเทอมหน้าแล้วกันนะก็ขออภัยจริงๆนะเพราะว่ามันถูกนะโควิด นะครับทำให้เราต้องไม่เรียนแบบนี้นะครับก็อภัยจริงเนาะช่วยไม่ได้นะ ก็ เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับของฟังก์ชันนะของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองก็คือเรื่องของพาราโบลานะครับก็เป็นเรื่องที่นักเรียนต้องปวดหัวเป็นเรื่องสุดท้ายละ นะครับ ไปลุยครับ มาดูครับ ตั้งแต่ อี พี ต้นๆของเรื่องนี้นะเราเจอสมการอยู่ทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า สมการละ นะสมการอย่างง่ายที่สุดเห็นไหมคือสมการนี้ สมการนี้ครับ y เท่ากับ ax กำลังสองซึ่งครูจะให้นักเรียนทำทุก อี พี เลยใช่ไหมภาพนี้เพื่อเอาไป เปรียบเทียบเนาะกับ กราฟพาราโบลาต่างๆนะครับซึ่ง กราฟง่ายๆเนี่ย y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ย เราจะเห็นว่าค่า h มันก็ไม่มีค่า k มันก็ไม่มีเห็นไหมเขาก็กำหนดมาให้ว่าสองตัวนี้มันเป็นศูนย์กราฟมันก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้ อ่าแต่พอเรื่องที่มันเริ่มยากขึ้นเห็นไหมต่อไปเขายังให้ h เป็นศูนย์อยู่แต่ k ไม่เป็นศูนย์ละเพราะฉะนั้นตัว k มันก็จะโผล่มาด้านท้ายเห็นไหมครับ อ่าต่อไป ตัว h เขาไม่ให้เป็นศูนย์ละแต่เอา k หาย เห็นไหม h มันก็จะโผล่มาแต่ k มันก็ไม่มีเพราะให้เป็นศูนย์ แต่เรื่องนี้ครับเรื่องที่เรากำลังจะเรียนในต่อไปนี้ เขาไม่ให้ h เป็นศูนย์แล้วก็ไม่ให้ k เป็นศูนย์ให้สองค่านี้มันโผล่ออกมาครับ นะให้สองค่านี้โผล่ออกมามาดูกันครับว่ามันจะสนุกแค่ไหน ไหม นักเรียนหลายคนก็บ่นรู้ขนาดค่า h ค่า k แค่มาแค่ตัวเดียวก็ปวดหัวแล้ว เออก็ปวดหัวต่อไปนะครับก็ ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ไปดูครับ ตัวอย่างครับตัวอย่าง y เท่ากับสอง วงเล็บ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเห็นไหม ขอย้ำอีกครั้งนะครับเวลานักเรียนเอาไปแทนให้นักเรียนเอาไปแทนในวงเล็บก่อนเสมอ นะ แล้วค่อยเอาไปยกกำลังสอง แล้วค่อยเอาไปคูณกับไอ้ตัวหน้า นะย้ำนะครับ หรือตัวด้านหลังเห็นไหม เอา x ไปแทนในวงเล็บแล้วก็คำนวณในวงเล็บออกมาก่อนแล้วก็เอาไปยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับตัวหน้าบางคนเอาไปคูณกับตัวหน้าเลยผิดนะครับ นะต้องเอาไปยกกำลังสองก่อนแล้วคูณกับตัวหน้าพอคูณกับตัวหน้ายังไม่เสร็จอีกครับก็เอาไปบวกด้านหลังอีกบวกสองเห็นไหม โอ้สนุกมากเรื่องนี้นะครับ เหมือนกันนะครับด้านหลังสุดนะครับก็เอา x ไปแทนก่อนคำนวณได้เท่าไหร่ไม่รู้ก็เอาไปยกกำลังสองกำลังสองไม่พอเอาไปคูณสองด้านหน้าคูณสองยังไม่พอได้เท่าไหร่ก็เอาไปลบสองด้านหลังอีก นะครับ เจริญพร ไป อันนี้คือตัวอย่างใช่ไหมตัวอย่างครูก็จะทำให้นะครับทำให้ดูนะทำให้เข้าใจมาดูกันครับครูจะหาสมการแรกก่อน นะคือ y เท่ากับสอง x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองมาดูครับเอาศูนย์ไปแทนก่อนอย่างที่ครูเคยทำให้ดูนะครับ เอาศูนย์ไปแทนครับ เอาศูนย์ไปแทน x ตัวอื่นเขียนเหมือนเดิมนะเอาศูนย์ไปแทน x ครับ ต่อไปศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ลบออกหนึ่ง มันก็ได้ลบหนึ่งถูกไหมครับ อ่ามันก็ได้ลบหนึ่ง ต่อไปเอาลบหนึ่งไปกบกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองครูขออนุญาตโทษตรงนี้นะครับหลายคนยังงงอยู่ ลบหนึ่งกำลังสองมันก็คือลบหนึ่งคูณกันกี่ครั้ง สองครั้งนะครับ อ่าแบบนี้เห็นไหมเจอลบเจอลบเห็นไหมลบคูณลบมันได้บวกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งตอบหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นลบหนึ่งกำลังสอง มันก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สองเพราะฉะนั้น x ศูนย์ y ได้สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมไม่ยากค่อยๆคิดนะ ค่อยๆทำไป หลังๆมานี่นักเรียนเริ่มไม่ส่งการบ้านแล้วเพราะว่าทำไม่เป็นนะครูเข้าใจอยู่นะก็ค่อยๆทำนะครับก็ผิดครูก็ไม่ได้ว่าแค่ล้อเฉยๆล้อเล่นล้อเล่นอ่ะไปดูใหม่ พอเป็น x เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งเห็นไหม ตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับ ต่อไปหนึ่งลบหนึ่งเห็นไหมหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ ง่ายเลยเห็นไหมศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ ถูกต้องไหมครับศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์เห็นไหม แบบนี้เลย นะครับอันนี้คือหลักการทำนะ เดี๋ยวนักเรียนทำก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะต่อไปเอาสองไปแทนครับเอาสองไปแทนยังอยู่สมการแรกอยู่นะ อ่าสมการแรกอยู่นะครับเอาสองไปแทน อ่าแล้วก็กำลังสองนะครับ ก็สองลบหนึ่งก็ได้หนึ่ง เห็นไหมกำลังสอง หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนั่นแหละ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสองคูณกับหนึ่งก็ได้สอง เห็นไหม ค่อยๆไปนะครับ ต่อไปฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็ แทน x เท่ากับลบหนึ่งเหมือนเดิม ไม่ต้องรีบ ลบหนึ่งแต่ครูใช้เมาส์เขียนนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ลบหนึ่งลบหนึ่งเห็นไหมก็มีหนี้หนึ่งบาทกับหนี้หนึ่งบาทนะครับหนี้หนึ่งบาทกับหนี้หนึ่งบาทรวมกันมันก็เป็นหนี้สองบาทกลายเป็นลบสองแล้วก็กำลังสองเห็นไหม ลบสองกำลังสองเอาไปโทษด้านนอกครับลบสองคูณกันสองครั้ง อ่า ลบเจอลบเป็นบวกสอง สอง สี่ได้สี่ไปเลยเห็นไหม ค่อยๆไปค่อยๆไปกลายเป็นสี่เห็นไหม สี่เจอสองด้านหน้าก็สี่คูณสองกลายเป็นแปด ก็ได้แปดเห็นไหม ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ต่อไปตัวสุดท้าย นะครับเจอ x ที่ไหนแทนลบสองที่นั่น เห็นไหมมันก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบสองลบหนึ่ง ลบสองลบหนึ่งก็ได้ หนี้สองบาทกับหนี้หนึ่งบาทก็กลายเป็นหนี้สามบาทนะครับเป็นลบสามแล้วกำลังสองก็เอาไปโทษด้านนอกอีกเดี๋ยวนักเรียนงงนะก็กลายเป็นลบสามคูณกับลบสาม ลบเจอลบเป็นบวกสามคูณสามเป็นเก้า เนาะ มันก็จะกลายเป็นเก้าได้เลย เก้า สองก็สิบแปด เห็นไหมครับแบบนี้เนาะค่อยๆไปครับค่อยๆไป เนาะส่วนไอ้สองสมการที่เหลือนะครับครูก็จะเอาคำตอบออกมาเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการเรียนของนักเรียนนะครับ เนาะก็แค่เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมก็แค่สมการที่สองก็แค่เอาสองไปบวกนั่นเอง เนาะก็เอาสองไปบวกตรงนี้ก็กลายเป็นสี่ เอาสองไปบวกตรงนี้ก็กลายเป็นสองบวกเป็นสี่บวกเป็นสิบบวกเป็นยี่สิบ เนาะเพราะสมการมันถูกบวกที่สองไงครับ เนาะ สมการที่สามก็ถูกลบด้วยสองก็เอาสมการนี้นะครับไปลบสองก็เหลือศูนย์ อันนี้ไปลบสองก็เหลือลบสองอันนี้ลบสองก็เหลือศูนย์อันนี้ลบสองก็เหลือหกลบสองก็เหลือสิบหกเห็นไหม มันก็จะได้ทั้งหมดออกมาครับ ง่ายๆ พอเราได้แบบนี้นะครับยกออกไปทำกราฟซึ่งเป็นตัวปัญหาละ แต่ถ้านักเรียนหาค่า y ออกมาผิดกราฟมันก็จะเพี้ยนไปเลยนะครับ มามาลองดูครับ ตัวแรกสมการแรก ศูนย์ สอง x ศูนย์ y สอง อยู่ตรงนี้ครับ x ศูนย์ x แนวนอนนะครับ x มันเป็นศูนย์เนาะ y ขึ้นสองอยู่ตรงนั้น x หนึ่ง y ศูนย์ x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ y ศูนย์อยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้ x หนึ่ง y ศูนย์ ต่อไป x สอง y สอง x เป็นสอง y เป็นสองเห็นไหมครับ เนาะ ให้ครูเขียนตัวเลขกำกับไหมเนี่ยอ่าหนึ่ง สอง สามแบบเนี้ย แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเขียนประมาณนี้เนาะ x สอง y สอง ต่อไป x ลบหนึ่ง y แปด x ลบหนึ่งก็อยู่ฝั่งซ้ายละลบหนึ่งลบสอง ขึ้นไปที่แปดก็อยู่นู่นเลยครับลบหนึ่งขึ้นแปด นะครับต่อไปไอ้ตัวเนี้ยมันมากเกินไปละมันเป็นสิบแปดนู่นน่ะมันเยอะเกินใช่ไหมครับมันเยอะเกินเราก็ไม่ต้องเอาละครับแต่เราพอดูกราฟครับเห็นไหม ฝั่งซ้ายมันขึ้นไปสามจุดแล้วฝั่งขวามีแค่สองจุดเราก็สร้างจุดเพิ่มขึ้นมาได้เลยเห็นไหมเพราะเรารู้ว่าพาราโบลานะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องเท่ากันเห็นไหม เราก็ทำการสร้างกราฟออกมาได้เลย เนาะ โอเค ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับศูนย์ สี่อ่ะตอนนี้เป็น เป็นสมการที่สองแล้วนะครับ อ่าศูนย์กับสี่ก็ใส่ครับศูนย์ สี่คือสีแดงตรงนี้นะครับศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง x หนึ่ง y สอง x ที่หนึ่งแล้วขึ้นสอง x ไปที่สองแล้วขึ้นสี่ เห็นไหม x สองขึ้นสี่ x ไปลบหนึ่งแต่ขึ้นสิบ เห็นไหมลบหนึ่งขึ้นสิบ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมันขึ้นไปนู้นฝั่งขวาก็ต้องขึ้นเหมือนกันเห็นไหม ก็สร้างขึ้นมา เห็นไหมครับตอนนี้จุดเห็นไหมนักเรียนสังเกตเห็นไหมจุดต่ำสุดของกราฟเห็นไหมมันไม่ได้อยู่ที่แกน x แกน y แล้วตอนนี้มันเริ่มลอยออกไปด้านนอกละ ทุกทีมันจะติดอยู่กับแกน x กับแกน y ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ติดแล้วนะครับ ต่อไปมาดูสมการสุดท้ายครับนะสมการสุดท้าย โอ้ยปากกาโอเคศูนย์ ศูนย์ก็อยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมศูนย์ ศูนย์คือสีเขียวตรงนี้นะครับ ต่อไป x หนึ่งแล้วก็ลงที่สอง x สอง y ศูนย์ก็อยู่ที่เดิมเห็นไหม x ลบหนึ่ง y ไปที่หก เห็นไหมฝั่งซ้ายขึ้นไปที่หกฝั่งขวาก็ขึ้นไปที่หกเหมือนกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเห็นไหม มันก็จะเกิดสมการนี้ขึ้นมาสามสมการเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟเนี้ย เวลาถ้าเราไม่ได้สร้างกราฟขึ้นมา มันมีสูตรลัดก็คือจุดเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุด ไม่เชื่อมาดูครับกราฟด้านบนสุดเห็นไหม เขาบอกว่า เป็นเป็นคู่อันดับ h กับ k อ่าเราก็ไปดูครับ h คือตัวไหน h คือตัวหน้าถูกต้องไหม h คือตัวนี้ใช่ไหมครับ h คือเลขหนึ่งเฉยๆไม่เอาลบมานะครับมันคือเลขหนึ่งเห็นไหม ส่วนตัว k อยู่ตรงไหนตัว k ก็อยู่ด้านหลังคือเลขสองเพราะฉะนั้นจุดจุดต่ำสุดของกราฟสีแดงคือหนึ่ง สองถูกต้องไหม เห็นไหม หนึ่ง สองเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่วาดรูปเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน แต่ถ้ามั่นใจก็วาดซะ แต่การวาดนักเรียนก็อย่าลืมว่าเราจะต้องสร้างตารางฝั่งซ้ายมาด้วย นะครับ เวลาครูถามว่าจากสมการเนี้ยจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนแบบนี้นักเรียนก็สามารถตอบได้โดยใช้ค่า เอช เค มาตอบได้เลย นะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจเฉยๆ เพราะฉะนั้นแบบฝึกสุดท้ายของนักเรียนนะครับในเทอมนี้ก็เป็น อี พี ที่หกนะครับ นักเรียนก็สร้าง ตารางนี้ขึ้นมาหาค่า y ให้หน่อย แล้วก็เอาไปใส่ในกราฟให้หน่อยว่าพาราโบลามันเป็นแบบไหน เนาะอย่าลืมนะครับ ย้ำอีกครั้ง เอามาแทนด้านในก่อน แล้วเอาไปยกกำลังสอง แล้วก็มาคูณกับลบด้านหน้านะครับ อย่าเอาลบเข้าไปก่อนนะ ลบคือตัวสุดท้ายเลยนะครับ หรือตัวด้านหลังนะครับ เอา x ไปแทนได้เท่าไหร่ปุ๊บ เอาไปกำลังสอง แล้วก็เอาไปลบกับหน้าไปคูณกับตัวหน้านะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมบวกสองด้านหลังด้วย นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในเทอมต่อไป สวัสดีครับ